เพราะฉะนั้นคดีแตงโมก็อย่างเนี้ยผมเรียนให้ทราบเนี่ยเราอาจจะมีความเชื่อโอ้ย แซนโกหกไม่มีคนนั่งท้ายเรือไม่มีการจับ อะไรเนี่ยจับขาไม่มีอะไรต่างๆไม่มีดไม่กรีดขาไม่อะไรใบพุ่งใบพัดอะไรต่าง นะครับเราอาจจะมีความเชื่อว่าเออ แซนเนี่ย โกหก มันก็เป็นความเชื่อแต่ไม่ใช่ความจริง หรือถ้าจะคิดว่าเป็นความจริงเราจะเอาแซนเข้าคุกว่าข้อหาเนี่ยไปฆ่าแตงโมตายเนี่ยเราก็ต้องไปหาหลักฐานไม่ได้ใครจะมายืนยันว่าแซนเป็นคนฆ่าแตงโมตาย นะในเมื่อแซนและคนบนเรือทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าแตงโมเขาตกท้ายเรือก็แค่นี้ คือเราจะเชื่อว่าโอเคมีคนฆ่าแตงโมตายเอาเอามือบีบคอนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ตายตั้งแต่บนบกบางคนบอกตายอยู่ในวัดเอาตายบนบกเสร็จแล้วก็ใส่เรือเอามีดกรีดขาอะไรต่างใครจะมายืนยันมันไม่มีไม่มีก็หลุดคดีไปก็แค่นั้นแหละ นะครับแล้วก็เนี่ยวันที่สิบหกวันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่สิบห้าพรุ่งนี้ก็จะมีการจำลองสถานการณ์ วันที่สิบหก นะครับสิบห้าแล้วพรุ่งนี้ก็สิบหกนะจำลองสถานการณ์ นะครับก็จะเอาเรือมาวิ่งมาเอานางแบบเอาดาราเอาอะไรมาถามว่ามันเกิดประโยชน์อะไรไม่เกิดประโยชน์ในแง่คดีไม่มีประโยชน์อะไรเลยเป็นเพียงแต่ว่าเราก็อยากจำลองสถานการณ์เราอยากจะเห็นเลยว่าตกท้ายเรือไม่ใช่นั่งท้ายเรือไม่ใช่ นะและตกแล้วก็ไม่โดนใบพัดใบมีด มันก็แค่นั้นอะนะเพื่อสนับสนุนความเชื่อของเราและการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ย หลักกฎหมายเนี่ยก็เหมือนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ทำให้มันเข้าใจง่ายๆว่าเออนั่งแบบไหนยังไงอะไรต่างอะไรแค่นั้นแหละมันไม่ได้เกิดประโยชน์ นะครับแค่ทำให้เกิดความสบายใจในการค้นหาความจริงซึ่งจริงๆมันค้นอะไรไม่ได้เลยเมื่อวานนี้ผมพูดในไทยรัฐ นะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย นะครับ นะถ้าเราอยากจะบอกว่าคนบนเรือฆ่ากันฆ่าคนตายเราต้องหาประจักษ์พยานมีใครเห็นพยานแวดล้อมมีมีดมีอาวุธ อ่าฆ่าที่ไหนฆ่าอย่างไรใครฆ่าเพราะ องค์ประกอบภายนอกของคดีอาญามันต้องมีผู้กระทำใครแหละเป็นคนกระทำคนบนเรือมีห้าคนใครเป็นคนฆ่าแตงโมพยานหลักฐานใครจะยืนยันล่ะครับคุณอัจฉริยะจะยืนยันไหม คุณหมอจะยืนยันไหมนะครับนี่คือเราให้ความรู้ นะครับวันหนึ่งเนี่ยพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ถูกกล่าวหาว่าไปฆ่าคนตายอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาเพื่อนมาซ้อนท้าย นะครับพอซ้อนท้ายเสร็จแล้วเพื่อนเราตก ตกมอเตอร์ไซค์ไป นะครับญาติพี่น้องก็บอกเอ้านี่มึงเอา เอาลูกกูไปฆ่านี่ ไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์บอกไม่ใช่ครับมันอุบัติเหตุครับพอดีผมเมา แล้วก็ผมขับอ่าฉลับไปฉลับมามันก็เลยรถล้ม แล้วก็อ่าคนที่ซ้อนท้ายเนี่ย ก็เลยเสียชีวิต ไม่ได้หรอกอย่างนี้คุณเจตนาฆ่าเนี่ยคุณบีบคอเขาก่อนนี่ก่อนก็ตกมอเตอร์ไซค์อ่ะ บ้าไปแล้ว นะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบง่ายๆพี่น้องประชาชนจะได้ฉลาดจะได้ความรู้ว่าไปกล่าวหาคนเลื่อนลอยไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้การทดสอบในวันพรุ่งนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อการฟื้นคดีไม่มีเลยมันไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ มันเป็นการการกระทำขึ้นใหม่ นะ พยานหลักฐานใหม่หมายถึงว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่แล้วขณะเกิดเหตุ นะครับแต่ไม่ได้เข้าสู่สำนวนอันนี้มันไม่ใช่การจำลองสถานการณ์เนี่ยขณะเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีมันเพิ่งจะมาจำลองกันในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกพยานหลักฐานทำขึ้นใหม่ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ เข้าใจนะเนี่ยฟังอาจารย์เนแล้วได้ความรู้ แล้วก็คดีแตงโมเนี่ย นะครับมันจะรื้อฟื้นคดีได้มันต้องมีพยานหลักฐานใหม่คือพยานหลักฐานจริงๆที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุเช่นมีคลิปกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเห็นชัดขณะกระทำความผิดอะไรทำนองเนี้ย ในเมื่อมันไม่มีมันก็ไม่สามารถรื้อฟื้นคดีอะไรได้อันนี้ก็หลักๆก็แค่นี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่า นะความเชื่อกับความจริงเป็นคนละเรื่อง